มาเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยนี่ครับ แซ่บๆครับยำแหนมสดเด้อ
เป็นไง
อืม อร่อยมาก อร่อยมากๆ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hwanjeab Channel กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ อี พี นี้เป็นเมนูกับแกล้มอีกแล้วนะคะ เป็นเมนูที่พี่เจี๊ยบว่าน่าจะไม่เคยไม่ค่อยเห็นกันนะคะ แต่มันเป็นชื่อที่เรียกว่าคุ้นหูมากกับเมนูยำแหนมสด คุณเคยไหม เป็นแหนมสดอะคุณคิดว่ามันต้องแหนมอะไร
ก็ต้องเป็นแหนมที่เพิ่งทำเสร็จแล้วยังไม่เปรี้ยว
ไม่ใช่ ตอนแรกอะในพอพอเขามองอะเขาก็คิดว่าแบบนั้นแหละแต่พอไปดูอะมันจะเอ่อก่อนอื่นเลยเมนูเนี้ยมันจะอยู่แถวทางจันทบุรีนะคะ
อ่าฮะ
พี่เจี๊ยบไปดูมาจากครัวคุณต๋อยนะคะ
อ๋อตะวันออก
ใช่เขาบือกว่ายำแหนมสดเนี้ยคือแต่ก่อนอ่ะมันยังไม่เคยมีการทำแหนมสดแหนมที่เป็นหมักเป็นชิ้นมาแล้วอ่ะเขาก็เลยใช้วิธีเอาหมูบด
อ ม
ไปลวกแล้วก็ทำให้มันรสชาติให้มันออกเป็นแหนมออกเปรี้ยวๆปรุงเป็นเปรี้ยวๆคล้ายๆยำอ่ะ
อืม
นั่นแหละไม่เป็นการเสียเวลานะคะสำหรับยำแหนมสดของเรานะคะมาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยจ้าผักชีใบเลื่อย ขิงแล้วก็อันนี้จะเป็นหอมแขกนะคะนี่เลยมีแค่นี้นะคะแต่ก่อนอื่น เราไปลวกหมูบดแล้วก็หนังหมูกันก่อนเลยจ้า อันดับแรกนะคะนี่เราก็จะลวกหนังหมูก่อนนะทุกคนใส่ไปเลยจ้า ลวกให้มันสุก ให้มันใสๆ
คือทุกอย่างต้องสุกหมด
ใช่ค่ะทุกอย่างต้องสุก
อืม แก๊สไม่แรงเหรอ
ลมมันแรงอ่ะ
อืม โอเค
นี่ตอนนี้เร่งไฟอยู่ตอนนี้ก็ขอเวลาลวกหนังหมูก่อนนะจ๊ะ
เอาให้เสร็จให้สุก
ใช่เพราะว่าตอนนี้ลมมันแรงมันไม่มีเชงไงมันก็เลยแบบว่าลมมันก็จะตีไปตีมาอะไรเงี้ยลมมันผวนนะเนาะ
อืม
บ้านเราเขาเรียกลมผวนนี่อันนี้ก็ลวกลมผวนลมผวน
ลมผวน ถ้าเป็นคำผวน
ถ้าเป็นคำผวนลมผวนผวนลมเหรอไม่ใช่อันนี้คุณก็ ระหว่างที่รอหนังหมูนะคะเดี๋ยวพี่เจี๊ยบก็จะซอยพริกขี้หนูนะคะ มาจ้ะ
ซอยเลยจ้ะ
ซอยเลยจ้ะซอยยิกยิก
ซอยเลยจ้ะที่รัก
ซอยนะจ๊ะ
ซอยจะซอยซอยพริก
เราจะซอยพริกขี้หนูนะคะแล้วก็ในส่วนของพริกขี้หนูส่วนเราจะทุบนะคะ เล็กน้อย
ลักษณะเหมือนจะเหมือนยำวุ้นเส้นไหม
ก็ประมาณหนึ่งคล้ายๆเดี๋ยวคอยดูเหมือนยำวุ้นเส้นโบราณคล้ายๆกันแต่ไม่มีวุ้นเส้นแล้วก็ไม่มีกุ้งแห้ง
เนาะ อืม
ตอนแรกเขาก็งงนะเขาดูเพราะว่ามันมีน่าจะมีอยู่ร้านร้านเดียวเจ้าเดียวในจันทบุรี
อืมที่ทำแบบเนี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่
เหรอ
เราบอกเออมันก็น่าทำเพราะว่าแต่ก่อนแต่ก่อนมันไม่มีพวกแหนมแหนมพวกเนี้ย มันก็เลยต้องใช้เป็นการปรุงแบบนี้แทน
อืม วิวัฒนาการมันยังไม่มีแหนม่
ใช
แหนมมามีปีไหนวะเนี่ยแหนมมันเป็นของภาคอีสานปะ
ไม่แน่
แต่ทีนี้ภาคตะวันออกมันก็เลยไม่มีก็ถูกแล้ว
อ่าฮะแล้วก็
สมัยก่อนมันคงไปไม่ถึง
แต่โดยส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวนี้มันมีทุกภาคนะที่เขาทำกันอะ
ไม่แต่สมัยก่อนคงไปไม่ถึงไง
อืม
เพราะว่าคนที่ทำแหนมแหนมก็น่าจะเป็นภาคอีสานทำแรก
นี่ ภาคภาคเหนือก็มีภาค แต่บ้าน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 เขาอะภาคใต้อะส่วนใหญ่เขาจะเรียกเป็นหนางเนาะจะปรุงเป็นหนางมากกว่าไม่ใช่แหนม
มันก็เปรี้ยวๆเหมือนกัน
ใช่มันก็เปรี้ยวๆเหมือนกัน
แต่มันหนางมันเป็นชิ้นใหญ่ไง
ใช่หนางเป็นชิ้นใหญ่ที่
ใครอยากรู้จักหนางเดี๋ยวจะเอาหนางมาทาแกงให้ดู
ใช่
หนางนี่ทำได้หลายอย่างนะ
ไม่ว่าจะแกงแกงก็ได้
ต้มใบชะมวง
ใช่ มันก็จะออกแต่ถ้าต้มใบชะมวงก็ต้อง ลดน้ำลดใบชะมวงหน่อยเพราะว่าหนางมันจะออกเปรี้ยวมันจะมีรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้ว นะคะ
แกงก็ได้
ถูกต้อง
เออว่ะเดี๋ยวเอาแหนมเอาหนางมาหรือเราจะเอาหนางมาทำแบบยำแหนมไหม แปลกดีเอามาลวกให้สุก
ผมว่า ก็ก็ได้นะถ้ากลัวแบบเพราะว่าถ้าเป็นภาคกลางไม่ค่อยมีใครกินหนางไง
อืม
หมูสับ
หมูสับใช่จ้าหมูสับหมูบด
เอ้ยหมูบด
<laughs> เออแล้วหมูสับกับหมูบดเหมือนกันไหม
เหมือนกันแหละหมูสับมันจะหยาบกว่าหน่อย
อ๋อ
ถ้าหมูบดมันจะละเอียดยิบเลย
ละเอียดใช่ไหม
ใช่
ก็แบบบางคนก็เรียกหมูบดบางคนก็เรียกหมูสับก็เลยงงว่าเอ้ยมันเหมือนกันหรือเปล่า
อืม ใช่
นี่อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้ไม่หมดนะคะเพราะกลัวมันเผ็ด
คนละลักษณะ
เราก็จะพักทิ้งไว้ส่วนอันนี้เราก็จะบุบ
บุบบุบพริกแค่นั้นพอเหรอ
อันนี้เหรอจ๊ะ
น่าจะพอ
พอเพราะว่ากลัวมันเผ็ดคุณเพราะว่าเดี๋ยวเราเรามีอันนี้พริกขี้หนู
อืม อ๋อเรามีพริกพริกพริกหอมอีก
พริกหอมอีกเพิ่มความหอมเพิ่มความหอม
เพิ่มความเผ็ด โอ้
อุ้ยแค่พริกขี้หนูหอมมาคือมัน มันมันมีกลิ่นความหอมอะเนาะ
อ่าฮะ
แล้ว <laughs> เวลาเราเป็นคนกินเผ็ดอะ แต่ว่าไม่ได้กินไม่ได้อวดว่ากินเผ็ดแบบเยอะขนาดนั้นนะแต่แบบมัน
คนใต้กินเผ็ดอยู่แล้วอ่ะ
<laughs> มันหอมแล้วแบบมันทำให้ชวนกินใช่คนใต้กินเกมนี้
กินน้ำทะเลได้อร่อยอร่อยเลย
โอน ใช่ไหมมันคนใต้
ธรรมดา
มันมันจะเป็นแบบมัน
เนี่ยถ้าไม่มีเครื่องมันก็ไม่มันก็ไม่ไม่คิดอะไรหรอกพอมีเครื่องเข้ามามันก็โอ้โห อืม
ส่วนใหญ่เขาใส่เกลือเขาไม่ใส่น้ำปลา
อ่ะ เมื่อก่อนเราไม่มีเครื่องเราก็ไม่รู้สึกอะไรตอนนี้รู้สึกแล้ว
อืมอุ้ยอุ้ยนี่แล้วก็บถ้ารสไม่จัดเดี๋ยวเราค่อยใส่เพิ่มนะคะ
อ่า
อันนี้ก็แยกไว้
มันหมูสุกยังเอ่ย
เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เหมือนลมลมมันพัดตัวอันนี้ไปอ่ะเดี๋ยวให้มันใส่อีกนิดนึงค่ะ
อืม
แล้วก็ซอยขิง
อันนี้ก็คือซอยหมด
ก็คือซอยทุกอย่างหมดเลย
อืมขิงอ่อน
ใช่จ้า
สดชื่น
เพราะว่าในส่วนผสมของยำเวลาเหมือนยำข้าวอะไรนะเขาเรียกว่ายำข้าวทอดอะ
ยำแหนม
ยำแหนมก็จะมีขิงเป็นส่วนผสมอยู่แล้ว
ไม่อันนั้นไม่ได้เรียกเขายำแหนมนี่หว่าอันนี้เขาเรียกเขาเรียกยำอะไรนะ
ยำอะไรนะ ข้าวยำทอด
ที่กูขายอ่ะ กูขายก็ยำแหนมก็ถูกแล้วไง
ใช่ใช่ อืม แล้วก็ซอยเป็นเส้นๆนะคะทุกคน
อืม
นี่แล้วก็ เอาไว้ข้างๆก่อน
อือฮึ เอาเป็นเส้นๆงั้นเลยเหรอ
ใช่จ้า
อันนี้เหมือนใส่ต้มปลาต้ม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 
ข้าวต้มข้าวต้มวะ
<laughs> ต้มเค็ม
<laughs> ต้มเค็มต้มซีอิ๊วแล้วก็พวกปลานึ่งซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เพิ่มความหอม
ใช่
น่าจะได้รสชาติความอร่อยเพิ่มมากขึ้น
นี่
ยำอันนี้มันก็เหมือนยำโบราณบ้านเราอะนะคล้าย
ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องออกมาดูมาดู
ๆรสชาติจะเป็นยังไงไม่รู้
ใช่พี่เจี๊ยบก็ยังไม่เคยกินนะทุกคนอันนี้เรื่อง เพราะว่ามันเป็นยำแหนมสดปกติเรากินเป็นแหนมที่เป็นแหนมแท่งๆอ่ะที่เราเอามายำอ่ะอันนั้นอ่ะเออเรากินไง
อ่า ใช่
แต่อันเนี้ยเรายังไม่เคยพอไหมคะพอก่อน
พอเดี๋ยวเยอะเกินไป
อ่าแล้วก็หอมแขกนะคะหอมแขกก็
อ่ะฮะ
ซอย เป็นชิ้นๆ มันก็เหมือนยำทั่วไปอะเนาะเพราะว่า
ใช่
นี่ พักไว้ ขึ้นช่ายนะคะเหมือนกันเลยซอยซอยทุกอย่าง อันนี้ขึ้นช่ายนี่คือเพิ่มความหอมนะ
เหมือนยำเลยไอ้เหมือนเหมือนเหมือน นึ่งเลย
นึ่งซีอิ๊วใช่ไหม
เออใส่อุปกรณ์ของ
ยำก็เหมือนคุณ ต้นหอมไหมจ๊ะ ผักชีไปเรื่อยผักชีไปเรื่อยใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ
หนังหมูยังไม่ใส่เหรอ อ๋อ
อันที่จริงอ่ะ ถ้าอยากได้
แล้วแต่สูตรแล้วแต่สูตร
ใช่ค่ะ
มะนาวก็เปรี้ยวๆหน่อย
ใช่ปรุงความเปรี้ยวให้มันเป็นออกรสชาติเป็นแบบเปรี้ยวแหนมไง
อ่ะฮะ
เราก็เลยดันมะนาวให้มันเปรี้ยว
อ่ะฮะ
แล้วก็ปรุงรสตามชอบ นี่ วันนี้มันจะช้านิดนึงนะทุกคน เพราะว่าลม นี่จ้าพักไว้จ้า แค่นี้ก่อนนะคะละเดี๋ยวมาดู ของเราสุกหรือยัง นิ่มหรือยังเอ่ย
ใส่ไหม มันต้องใช้ใส่นิ่มๆ
ใช่มันยังไม่ใส่เลยอ่ะ มันยังไม่
ความร้อนมันยังไม่ได้
ได้แล้วเราขอเร่งไฟนิดนึงนะคะโอเคงั้นเดี๋ยว
เร่งเยอะๆไปเลยสุดแล้ว
สุดแล้วค่ะ
หรือหรือแก๊สจะหมด
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวมารอดูตอนที่เรายำเลยแล้วกันนะคะ มาค่ะเราลวกหมูมาเสร็จแล้วนะคะเราต้องย้าย
ลวกหมูสุกแล้วลวกหนังหมูสุกแล้ว
สุกแล้วนางหมูก็นิ่มแล้วนะคะนี่เพราะว่าข้างนอกมันไม่แรงเราก็เลยย้ายครัวไปในบ้านจ้าแล้วลวกเสร็จแล้วกลับมาแล้วนี่จ้านี่นี่นี่อันนี้เสร็จแล้ว
โอ้แจ๋ว ขั้นตอนต่อไปเลยครับ
ขั้นตอนต่อไปเราจะยำนะคะโดยการ
โอ้ยำง่ายๆอ้าวใส่พริกลงไปก่อน
ใส่พริกนะคะใส่พริกลงไปจ้า ใส่พริกจ้า เราจะเอาแบบเผ็ดกลางๆนะหนึ่งช้อนก่อน
พริกลงไป โอ้โหนี่
เพราะว่ารู้สึกว่า
เสียงในสวบ
สองสาม อี พี อะเผ็ดมาเผ็ดนำมาตลอดเลยอะ
อ่ะ
อ่ะมานะคะน้ำปลาจ้าสองช้อน น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนก่อนนะคะ
ว้าวนี่มันเครื่องยำเลยนี่
ใช่แล้ว แล้วก็ผงนัว
โอ้โหนี่ผงนัว
หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
เมื่อก่อนไม่กินเดี๋ยวนี้กินจนร่วงหมดแล้ว
ใช่ แล้วก็เราจะใช้ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใส่ตัว รสไอ้ รสไอ้ผงชูรสไปแล้วไม่แล้วก็ลูกโดดจ้า
โอ้โห
แล้วก็มะนาวนะจ๊ะมะนาวมะนาว
โอ้โห
บีบมะนาว
วันนี้คนบีบมะนาวไม่มา
ใช่ คนบีบมะนาวไม่มา
หนีไปเที่ยว
อ่าบีบลงไปเลยจ้า
จวด
จวดจวดจ้า
โอ้โหดูดิ น้ำซ้ำๆเลย
ใช่ มะนาวก็เป็นจากสวนเราเอง มะนาวน้ำเยอะมาก นะจ๊ะ
โปรโมทถ้าดูมีขายที่ไหนก็ไม่มี
ไม่มีจ้า เพราะว่า
<laughs> ปลูกเองใช้เอง
แค่ ปลูกเองแล้วก็เอามาขายคุณในครัวหลังเลิน
เดี๋ยวจะไปทำคลิปให้ดูใครอยากดูคลิป
อืมวิน้ำลายไหลแล้วอะ
แบบ ธรรมชาติก็ดูใน Facebook พี่เจี๊ยบได้ Facebook อะไรครับ
เฟซบุ๊กชูชาติเอ้ยชูชาติเราจะไปหาชูชาติละวิลาวันชูชาติจันทนุษนะคะ นี่ คนแล้วก็ชิมรสหืม หอมอะ
คนให้มันละลายให้หมด
ใช่จ้า หอมมาก อุ้ยน้ำลายไหลเลยอะ
น้ำลายไหลเลยนะ
ใช่ใช่ใช่น้ำลายไหลเลยน้ำลายไหลเลย คนให้ได้รสชาตินะคะเดี๋ยวเราจะใส่หมูสับกับหนังหมูลงไป
อืม
อุ้ยแต่ เหมือนเหมือนน้ำจิ้มน้ำจิ้มเอ่อน้ำจิ้มอะไรอะคุณน้ำจิ้มกากหมูพ่ออะ
อืม
ก็เหมือน นี่
กลิ่นขึ้นมาละ
ใช่ไหม เราก็คนให้น้ำตาลละลายละลายนะคะ
คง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 
คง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 
ไม่เผ็ดเดี๋ยวเราก็ค่อยเพิ่มได้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเพิ่มได้จ้าชิมรสนะคะ
ทำง่ายๆเลย
อืม
อย่าให้ให้เสียงให้ซับด้วย มะนาวไม่เปรี้ยวครับ
ไม่หวานด้วยค่ะ
เพิ่มไป
มันจะเค็มนำค่ะ
แล้วก็เค็มตามไปอีก
แล้วก็เค็มตาม มีแต่เค็ม
หอม
นี่
อืม
เราลืมหยิบน้ำเชื่อม เราจะที่จริงอะถ้าเกิดเราไม่อยากคนส่วนผสมให้มันมันนานใช่ไหมเราก็ใส่น้ำเชื่อมแทนได้นะคะแต่น้ำเชื่อมรสชาติมันจะออกปลาแรมปลาแรมนิดนึง
อุ้ย กระเลงมาลงข้างนี้เลยอะ
อือฮึน้ำตาลจ้า มาค่ะมาค่ะมาซื้อได้เลยนะคะเลือกซื้อเลือกหาก็ได้เลยจ้ากับยำแหนมนะคะวันนี้ยำแหนมนะจ๊ะ
เนี่ยพอเวลาขายจริงก็ไม่พูดอย่างนี้หรอก
พูด ได้จ้ารอก่อนนะคะรอรอบหน้านะคะ กะเพราไก่ไข่ดาวนะคะรอรอบอุ้ยสีสวยมากนะคะ
รำคาญดีว่ะ ขุ่นใช่
คุณเพราะว่าน้ำตาลไงคุณ
นี่ โอ้
อืม อุ้ยหอมอะหอมอะ
จวดจวด
หอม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  จวดจวดพี่น้องจวดใช่ไหม
ละลายหมดยัง
นิดนึง
โอ้โหดูสีดิ
เดี๋ยวเราจะเอาหนังหมูกับหมูบดใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วเดี๋ยวมาชิมรสอีกรอบหนึ่ง ชิมรสชิมรสอุ้ยน้ำลายสอ
มันต้องหมดละโม่งเยอะมากเลยเนี่ยอ๋อนั่นแหละ
นี่
เออนั่นแหละ
ใส่ไปจ้าจวดจวดจ้า
อ่า
อุ้ย
อ่ะ
โอ้
โอ้ไม่ต้องขยัก
ไม่ต้องขยักไง
กับแก้ม
อืม
โอ้โหพอมันโดนหมูกับโดนพวก น้ำยำมันเข้ากันนี่มัน
น้ำ ใช่ไหม
เด้งสู้ฟัดเลยกิน
อืม นี่แหละ
ไม่เผ็ดเราก็ใส่เผ็ดได้
เดี๋ยวเราใส่พริกซอยเพิ่ม เข้าไปแล้วก็ลูกโดด ก็ได้อีก เดี๋ยวเราใส่พริกเพิ่มนะคะทุกคนให้มันมีสีสัน
อือหือ
ตามด้วยขิง
นี่ครับตามด้วยเครื่องที่เราหั่นไว้เลยซอยไว้
ใช่จ้าแล้วก็หอมแดง
ใส่ให้หมด
หอมแขก
แล้วก็
เดี๋ยวพักคนก่อน อุ้ยดูดิ มันแหนมไหมยัง
เหมือน
มันแหนมหรือยัง
เหมือน
นี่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 
กลิ่นหอมมาก
หอมไหม เนี่ยตอนแรกอะเราก็งงนะว่าเขาบอกว่ายำแหนมสด เนี่ยความเข้าใจของเราคือมันเป็นแหนมที่มันเป็นแท่งๆอะ
อืม อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่เพราะ
เอาหมูมาใส่มะนาวเปรี้ยวๆ
ใช่ใช่ใช่ให้มันออกรสชาติเป็นแหนม
อืม เสร็จแล้วก็ใส่ตั้งโอ
ตั้งโอขึ้นช่าย นะคะชิมรส ซิมซิมซิม
ก็เดี๋ยวมันหมูมันจะมีความหวานออกมาอีก
อืม พอแล้วเผ็ดอ่ะ
อือหือ หวานเจี๊ยบเลย
ไม่หวานเหรอ
เปรี้ยวได้ไม่เค็มเลย
ได้แล้วนะอุ้ยแต่เหรอ
อืม
งั้นเราใส่น้ำปลานิดเดียวพอนะทุกคน
นิดเดียว
นี่ประมาณนี่แค่นี้พอ
อ่า แต่นี้บ้านเราไม่กินเค็ม
ใช่ แล้วก็คลุก
โอเค ตั้งโอใส่แล้วปิดจากได้
ใช่ เอาขึ้นช่ายใส่แล้วก็ถั่วลิสงใส่
ก็
ก็เป็นอันเสร็จนะคะ นี่ขึ้นช่ายกับต้นหอมนะคะใส่ลงไปเลยจ้า
เพิ่มสีสันเพิ่มความหอม
อืมเสร็จแล้วถั่วลิสงจ้าใส่ลงไปเลย
กรอบๆ โอ้ พอเครื่องครบแล้วมันน่าทานจริง
เป็นไง น่าทานไหม
อืม
คุณว่าเหมือนอะไร
ยำนางหมู
<laughs> นี่ เสร็จแล้ว จัดเสิร์ฟค่ะ มาค่ะพร้อมจะเสิร์ฟจ้ะ <laughs> ก็เอาเป็นวิธี
นี่ครับ
นี่ วิว่าไปคุณมันน่ารับประทานมากเลยนะ
มันหอมมันหอม
เสร็จแล้วจ้า
โอ้ดูดิ
จานเบลเลอร์เลย
อือ กินกันทั้งตำบลนั่นน่ะ
ใช่ ไม่หมดเดี๋ยวเรา เสร็จแล้วจ้า ไปให้ทุกคนในบ้านชิมกันจ้ะสำหรับ
ซิมเบิงซิมเบิง
แหนมสดของพี่เจี๊ยบนะคะ
อุ้ยหอมอ่ะ
ใช่หอมมาก เชิญค่ะคุณผู้ชาย เชิญจ้ะเชิญเชิญลองชิมลองชิม
โอ้
เอ่อกล้องอยู่ด้านนู้นนะคะ กรุณาชิมแล้วก็ให้กล้องดูหน่อยนะคะ
เฮ้ย
ว้า
เชิญจ้ะเชิญจ้ะ
ว
กระดิ่งไปไหนกระดิ่ง
เข้าไป
เดี๋ยวกระดิ่งเหรอเดี๋ยวเราไปเอากระดิ่งให้
มันคือยำ
อืม
ถอยหลังไม่เอากระดิ่งมา
มันคือยำอะไรเนี่ย
เฮ้ยรสชาติดีพี่ชิมแล้ว
ยำแหนมสดจ้า
มีกลิ่นน้ำมันงาด้วยเหรอ
ไม่มี
อุ้ยน่ากินอ่ะ
หมูไม่กลิ่นน้ำมันงาด้วยตัว
มีมีพี่เป็นหมักไว้
นั่นไงเห็นไหมไม่รู้เฮียอะไรเลย
เฮ้ยคุณจะไปด่าเขาทำไม
อืม
ก็ถามว่ามีกลิ่นน้ำมันงาพี่ครับกูไม่ได้ใส่นะ
ก็กูไม่ได้ใส่ไงเมียกูใส่
เป็นไง เป็นไง
อืม
เปรี้ยวอร่อย
เป็นเป็นมันมันจะเขาเรียกว่าเป็นยำแหนมสด
อือหือ
โอ้โห
อร่อยอ่ะ
เพราะว่า
นั่งตรงแดดหน้าวอก
หน้าขาว หน้าขาว
โอ้โหหน้าหน้าก็จะวอกไปละเรื่อยละเรื่อยนะฮะ
วอกวอกอยู่แล้วด้วย
อืม
อือหือ
อืมอร่อย
เปรี้ยว
เออนี่คือหือหือ
พี่เจี๊ยบชิม
มันเปรี้ยวดีอ่ะ
อืม
ใช่เพราะว่า
มันน่าเป็นกับแกล้มอ่ะ
อืม
มันมันเป็นเมนูกับแกล้มนะ
อืม
อันนี้กำลังดีเลยไม่เผ็ดไม่เผ็ดเกินไป
อร่อยเลย
อ่ะฮะ
ถ้ามีวุ้นเส้นก็เป็นวุ้นเส้นโบราณแล้วเนี่ย
ใช่ เป็นยำวุ้นเส้นโบราณ แล้วก็เอ่อมีอันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ มีกุ้งแห้ง
แต่ว่ามันมีขิงไงแม่
หน่อยนึง
เดี๋ยวก็
อืม
อืม
มันประหลาดตรงที่มันมีขิงเนี่ย
ใช่มันหอมตรงมีขิง
ทำไมอ่ะก็มีขิงก็ดีแล้วไง
ไม่ใช่
เพราะว่า
เขาบอกเขาบอกว่า
ถ้า
มันเป็นยำแหนม
ยำแหนมมาถ้าเป็นแหนมมันจะมีเขาใส่ขิง
อืม
ใช่
ไว้ด้วยไง
อ๋อเหมือนไอ้ข้าวยำเนี้ยเขาก็จะมี
อืม
อืม
ขิงใช่ไหม
ใช่
ใช่นั่นแหละอืมรสชาติดีนะ
อร่อย
ไม่มีไม่มี ไม่มีแหนมสดอ่ะ ไม่เอ้ยไม่มีแหนมแท่งก็เอาหมูบดไปยำเป็นแหนมได้
เป็นไงแม่
อืมดูตาแม่ดิมันเปรี้ยวดีเว้ย
เปรี้ยว
อืม
แล้วแล้วอันนี้มีแหนมเหรอใส่แหนมเหรอ
เนี่ย
ไม่มี
อ๋อแต่เป็นยำหมู
ไม่ยับ
ยำหมู
ใช่
หมูมันคือแหนมไม่เหรอ
ใช่หมูอะมันเป็นแหนม
เอาหมูสดมาทำเป็นแหนม
แหนม แหนมที่ยังไม่สุกอ่ะ
ใช่ แหนมที่ยังไม่สุก
อืม
ยังไม่เปรี้ยวอ่ะ
เออถูกต้องใช่
ไม่แต่ไม่ได้ใช้แหนมนะอันนี้คือใช้หมูที่มันหมูบดธรรมดามาทำ
อืม
แล้วพี่เจี๊ยบไปหมักกี่วันอ่ะ
ไม่อันนี้ไม่ได้หมักนะ มันเป็นหมูสดที่เราเอาไปลวก
เออ
แล้วทำเป็นแหนมได้ไง
บีบมะนาว
ก็บีบมะนาวใส่ ถ้าปกติเราจะเอาหมูแล้วก็ข้าวพวกหนังหมูอะไรไปขยำขยำคลุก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 ให้มันเป็น
อ่า
แล้วก็ไปหมักใช่ไหมอันนั้นนะเขาเรียกเป็นแหนมแหนมแหนมหมัก แต่อันเนี้ยมันเป็นแหนมสดที่เราไม่ได้เอาไปหมักก็คือใช้ความเปรี้ยวของมะนาวมาดันแทน ดันความเปรี้ยวออกมาจากให้ให้อารมณ์แบบคล้ายๆแหนม
ก่อนที่ทำให้สุกใช่ไหม
อืม
เออ
ใช่
อ๋อแบบแหนมดิบแล้วก็บีบมะนาวอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่
ยิ่งพูดยิ่งงง
ไม่ใช่ เฮ้ยงงอ่ะ
<laughs> ไปดูไปดูในคลิปเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูในคลิป
เออ
ยิ่งพูดยิ่งงงอ่ะ
อ่า
อืมเพราะมันก็เหมือนมันก็ยำหมูธรรมดาไง
ยังพูดที่ งง ใช่ ถ้าเป็น
เออแต่รสชาติ
ทำไม
ปกติมันเหมือน
เหมือนแหนม
ถึงเรียกว่ายำแหนม
แบบเป็นอ่า คืออันเนี้ยเขาเรียกว่ายำแหนมโบราณของทางจันทบุรี
อืม
แต่รสชาติเด็ดขาดมากจริง
ที่ ใช่ มันเป็นแบบออกแซ่บๆเปรี้ยวๆ
อร่อย
ให้ให้ดึงแบบให้เป็นไปทางแหนม
อืม
หนูว่าที่เรียกแหนมเพราะมีหนังหมู
ถูก
ถูกหนังหมูแล้วก็ขิง
อืม
ใช่
น่าจะใช่
เออ
ใช่
นั่นแหละ
เฮ้ย
ที่เขาเรียกว่าเป็นแหนม
เฮ้ยไปเอาที่วัดฟาร์มเค็มมาดิ
โอ้
เออ
เฮ้ย
อันนี้อันนี้ไม่เค็ม
ไปไป
ไม่
ชิมแล้วไม่ไม่เท่าไหร่อร่อย
ไม่ต้องหวานหรอก เต็มเต็ม
อืม พี่ฮอดมา
คุณมา
กินแล้ว
มาเอาได้เลยจัง
ไม่มาเหรอ
มามา
ชิมแล้วอร่อย เฮ้ยมันมีคนแอบขโมยอยู่ข้างหลัง
ไอ้หนู มากินตรงนี้เลยมาหนู
ไหนวะ อื้อหือ
แอบขโมยอยู่ข้างหลัง
มามากินตรงนี้ก็ได้นะหนู
เออ นั่นแหละให้มันกินตรงนั้นแหละ
นะหนู
ผมกินกับคุณอาลีไม่ได้หรอกเขา
เมนูนี้
เออ
ทำไม
เป็นหญิงผู้สูงศักดิ์
เอา
ใช่
อืม
หาเรื่องโดนด่าอย่างเงี้ย
แต่หน้ากล้องเขาทำเป็นดีหลังกล้องเขาก็เหยียดผมเหมือนหมูเหมือนหมา
โอเค เอ้ ย
นี่กูตัดปวดหัวอีกแล้วเฮีย ยับเลยรายการอาหาร
โอเคสำหรับ อี พี นี้ยำแหนมสดโบราณนะคะไปลองทำกินดูนะคะ รสชาติก็คือปรุงออกเปรี้ยวนิดๆแล้วก็เค็มปลายๆนะคะ
เปรี้ยวมันไม่ออกนิดๆนะ
ใช่มันแล้วแต่ไอ้แล้วแต่รสชาติของแต่ละคน
อร่อย
มันสดชื่นนะ
ใช่
เออแต่กินลงไปแล้วมันสดชื่นเลยอ่ะ
สำหรับอีพีนี้ฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจพี่เจี๊ยบด้วยจะได้มีเมนูมานำเสนอเรื่อยๆนะคะสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ
เฮ้ย F F F
มาเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยนี่ครับ แซ่บๆครับยำแหนมสดเด้อ
เป็นไง
อืม
อย่าเพิ่งลองนะ
อร่อยมาก
ขายเดี๋ยวนี้เอาหมด
อร่อยมาก
รสชาติสดชื่นดีเนาะ
ๆอืมรสชาติมัน fresh ดี
อร่อยอ่ะ
ใช่ อืม
เมนูนี้แนะนำเลย
แนะนำเลยใช่ไหม
ใช่ เด็ด
เด็ดมาก
ไม่เคยกินมาก่อนเลยเนี่ย
ตอนแรกอ่ะพี่เข้าใจว่าเป็นแหนมแบบโบนั่นแหละ
ก็
แต่พอเข้าไปดูอ่ะอ้าว
มีหนังหมูมีขิง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่โอ้โหดูดูดู
เฮ้ยเบิ้ลทำไม
อืม
คลิปจบนะแต่หลังกองนี้ก็คือ ยังยัง
บราโวอร่อยมาก
ใส่ข้าวคั่วด้วยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่รสดี
รสดี
รสดีไปข้าวกล้วย
รสดีครึ่งถ้วยอ่ะ
ขอ
confirm ว่าเมนูนี้เป็นเมนูกับแกล้ม
ได้ดีเลย
number one
คุณโอคุณโอลองชิมดูครับ
สู้ร้านกูได้ปะเนี่ย
อืม
ไม่คนละคนคนละยำกันคนละยำกัน
ไม่ได้ผมใช้แข่งกัน
แต่อร่อยกว่าร้านยิงยาแน่นอน
<laughs>
ผมบอกให้
อันนี้
โอลองชิมโอลองชิมคุณให้ถือให้โอ
ไม่ไม่เคยไม่เคยเห็นอย่างเงี้ย ไม่เคยเห็น
ใช่ไม่เคยเห็นมาก่อนมันไม่
ทำไมแหนมมันสุกเหรอ
ไม่มันเป็นหมูหมูบดลวก
เหรอ
ใช่
ปกติกินแต่แหนมดิบอ่ะ
ใช่ปกติพี่ก็คิดแบบนั้นนะตอนแรกอ่ะ
อร่อย มาก
อืม
โอ้ยผ่าน
เป็นไง
สดชื่นเลย
อืม
ใช่
แต่ชื่อมะนาว
แต่ว่า เอาเปรี้ยวอีกผมชอบ
อ๋อโอชอบกินเปรี้ยว
ต้องกินมะนาวเปล่าๆเลยครับ
เออ ใช่ใช่มันไม่อิ่มมาเลย
อืม
ดูดิไม่มีใครวางช้อนวางอะไรเลยนะตอนเนี้ย
ถ้าใส่วุ้นเส้นมาก็เป็นยำวุ้นเส้นอะ
ถูกต้อง
ถูก
ก็เป็นยำวุ้นเส้นโบราณใส่กุ้งแห้งเติมไปอีกหน่อย
อันนี้มันเป็นยำทางทางตะวันออก
ตะวันออก
แต่มันมันแตกต่าง
จันทบุรี
จันทบุรี
มันใส่ขิง
อืม
ยำปกติมันได้ใส่ขิง
อ่ะฮะ
อ๋อ
ดูดูแม่โบ
อร่อยจริง
เอาจะช้อนใหญ่